เช้ามื้อนี้อากาศก็ทรงมีลมเย็นๆจักหน่อยแต่ก็ร้อนคือเก่านั่นแหละหญิง ทุกคนในหมู่บ้านก็มานั่งรอมาลากจากจ่ายท่าใส่บาตรรวมถึงครอบครัวพวกฉันนำมื้อนี้แม่ย่าเลาก็บ่ได้ออกมาใส่เด้เพราะว่าหยังตีเลาก็ต้องจัดแต่งแบ่งบายเตรียมของฝากให้พวกฉันกลับระยองนั่นล่ะก็เลยสิเป็นพ่อปู่ค่ะมาใส่บาตรแทนก้อนแก้วก้อนคำก็เตรียมอวยดากรถเตรียมขนของขึ้นรถไว้ส่วนสิขนของเตรียมของขึ้นรถได้หญิงเอ้ยย่างเสร็จย่างถูอ้อมรถอยู่ส่วนฉันเหรอก็ลุกอาบน้ำตั้งตีห้าพุ่นน่ะก็คนมันเคยชินเนาะพ่อปู่หลังใส่บาตรแล้วก็มายกสอบข้าวสารซอยพวกฉันมื้อนี้ก็สิขนข้าวสารลงไปสี่สอบพุ่นเด้สี่สอบนี่คือสี่สอบบักใหญ่เลยล่ะในถุงปุ๋ยนั่นบ่แม่นหนักเกือบยี่สิบโลพุ่นติ <laughs> เอฟ ซี ก็สิถามยายจะเอาไปขายบ่บ่หญิงพวกฉันกินหลายคนก็สิเอาไปปั่นน้องสาวก่อนแก้วก่อนค่ำน้ำแล้วก็ไปปั่นคุณยายท้องเรือนลำพังพวกฉันนะก็กินบ่ถึงเคิงสอบดอกนอกนั้นเหรอเฮาก็ต้องไปปั่นพี่ปั่นน้องปั่นคนในครอบครัวเฮานำณตอนนี้ก้อนแก้วก้อนคำน้อยอยู่ไสบัดติก็นั่งอยู่เก้าอี้อยู่หลังรถนั่นแหละหญิงก็นั่งเบิ่งพ่อแม่ขนของขึ้นรถแต่ว่าก็บ่ได้มีความงอแงหยังเด้เพราะว่าหยังตีเบิ่งการ์ตูนอยู่ <laughs> หญิงก็ตั้งแต่คลิปที่น้องมิวนอนอยู่โรงพยาบาลแม่นบ่ก็มีพี่ เอฟ ซี คนนึงมาคอมเมนต์ว่าน่าสงสารปู่กับย่าเนาะทำไมต้องให้เพิ่นนอนเฝ้าเพิ่นเฒ่าแล้วเด้คนที่ควรต้องเฝ้าก็คือต้องเป็นแม่นมากกว่าไหมอันแม่นฟังฉันอธิบายรู้เรื่องบ่ก่อฉันบอกว่าก้อนแก้วก้อนคำต้องเป็นคนพาฉันไปหารีสอร์ทพาฉันไปหานอนแล้วยามกลางเว้นก้อนแก้วก้อนคำต้องทำหน้าที่พลขับแล้วก็แล่นเรื่องนั่นโน่นนี่แม่นอยากสิมาเฝ้าซ้ำใดพวกฉันก็บ่ให้เฝ้าค่ะหน้าที่เฝ้าลูกเฝ้าหลานก็ให้เป็นฉันแม่ย่าพ่อปู่กับพ่อก็บ่ต้องมาสงสารครอบครัวพวกฉันดอกค่ะเพราะว่าหยังบัดตีพวกฉันญาติกันเฝ้า <laughs> เอาจริงๆหญิงคันฉันบ่ติดว่าฉันท้องนะฉันสิเมาผู้เดียวเทิงกลางวันกลางคืนเลยล่ะขนาดตอนที่ฉันท้องน้องมิวใหม่ๆนะตอนที่น้องมิวสำลักน้ำค่ำนะอยู่โรงพยาบาลเกือบสองเดือนโอ้บ่แม่นเว้าผิดเกือบสามอาทิตย์ฉันนอนเฝ้าผู้เดียวเลยทั้งวันทั้งคืนบอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความเหมาะสมที่ครอบครัวพวกฉันตัดสินใจเองผู้อื่นก็บ่ต้องมาตัดสินใจแทนพวกฉันดอกค่ะ <laughs> จากนั้นฉันก็ได้ย่างมาในครัวแม่ย่าฉันแล้วก็จัดแต่งแบ่งบ่ายเฮ็ดแนวอยากแนวกินไปเรียบร้อยแล้วเด้มื้อนี้เราก็สินึ่งปลานิ่นใส่ผักย่างต่างหญ้าบอกหลายปลานิ่นเอามาแต่ไสตีน้องสาวก่อนแก้วก่อนค่ำเพิ่นขนไปตั้งแต่ปทุมพุ่นน่ะหญิงปลานิ่นน่ะเอียบอย่างดีเด้ตัดหัวตัดหยังใบกับบ้านเขาเจ้าอยู่ติดคลองเนาะเขาเจ้าก็บ่อึดปลากินจังซี่นะส่วนฉันก็รับหน้าที่ตำแจ่วคือเก่าแจ่วก็ส่งเป็นสีดำๆใหม่ๆแน่ล่ะเพราะว่าหยังตีขัวบ่พริกเพิ่น <laughs> หลังจากเฮ็ดแนวอยากแนวกินเรียบร้อยแล้วฉันก็จัดแต่งแบ่งบ่ายหาผ้าขาวมาที่นี่แนวกินมื้อนี้ก็สิมีทอดตับไก่น้องหมิวทอดปลาหมึกทอดปลาหวานนั่นล่ะให้คนน้อยแล้วก็นึ่งปลานิ่นใส่ผักย่างต่างหญ้ามาลากจากใจหลายอย่างแห้งแต่ว่าเวลานึ่งปลาแบบนี้นะหญิงแม่ย่าฉันแล้วสิมักนึ่งใส่บักทั่วเด้ฉันว่ามันหวานดีแหม่มื้อนี้ผักที่แล้วนึ่งแล้วก็สินึ่งใส่บักทั่วนึ่งใส่บักเขียนึ่งใส่ยอดผักตำนินแล้วก็ยอดผักบุ้งแล้วก็ยอดผักขาค่ะมื้อนี้ก็ได้ร่วมวงกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวคือเก่าส่วนก้อนแก้วก้อนคำน้อยน้องมิวก็บ่ออกจากข้างแม่จักเที่ยเด้หญิงฉันอยากสิบอกว่ามื้อคืนก่อนสินอนพวกฉันก็ตกลงกันแล้วพรุ่งนี้แม่ต้องกลับระยองแล้วก้อนแก้วก้อนคำพอได้ยินจังสั่นนั่งก็น้ำตาไหลก่อนนอนเด้แล้วนั่งก็ว่าแล้วหนูขอร้องไห้ได้ไหมฉันก็เลยบอกว่าร้องได้ลูกแม่ก็จะร้องเหมือนกันพวกฉันบ่ได้ตกลงกันว่าสิบ่ฮ้องเด้ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำน้อยก็ได้เว้ากันว่าถ้าเฮารู้สึกจังไดเฮาก็แสดงมันออกมาเฮาอย่าไปเก็บมันไว้จังซี่นะเพราะว่าฉันบ่อยากให้ลูกเครียดแค่ขานั่งยางบ่ได้แค่นี้นั่งก็เครียดพอแห้งแล้วนะหญิงเพราะว่าหยังตีคนเคยกระโดดโลดเต้นเนาะน้องมิวน่ะปกติแม่นบ่ทุกคืนที่เวลานอนก้อนแก้วก้อนคำน้อยนะน้องมิวน่ะนางสิมักหมุนพอแต่ว่าเมื่อคืนพอตะหัวแม่สิไปหญิงเอ้ยนอนกอดแม่เบิดคืนเอาจริงๆฉันจนนอนบ่หลับฉันพลิกคิงไปทางใดบ่ได้เลยเพราะว่าหยังตีแขนลูกกับขาลูกกายเนาะสู่จากนั้นก็พากันกินข้าวเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ก็เมียนพาข้าว ฉันก็ได้มากอดมาสั่งลาคนน้อยแล้วก็บอกว่าแม่ไปก่อนนะลูกนางก็กระซิบข้างหูฉันแล้วนางก็บอกค่อยๆเด้ขอร้องไห้เลยได้ไหมพอได้ยินจังสั่นหญิงแม่น่ะน้ำตาพังยาวลงเลยค่ะจากนั้นนางก็บ่ให้ให้ฉันเห็นเด้นางก็หมูบลงอย่างที่เห็นนั่นแหละหญิงเอาจริงๆกับมันระยะเวลาตั้งสองอาทิตย์เนาะสูที่อยู่นำกันน่ะนะก่อนแก้วก่อนค่ำก็เลยบอกว่าไปไปฟ้าวสั่งลาลูกแล้วก็ฟ้าวขึ้นรถมันสิอะไรอาวรณ์กันคักกว่านี้จังซี่นะมันสิเฮ็ดให้จากกันยากระหว่างที่ฉันย่างออกมาแม่นบ่นางก็บอกว่าหนูคิดถึงแม่มากเลยนะหญิงฉันก็อดบ่ได้ที่สิกลับหลังหันมากอดลูกอีกรอบแล้วนางก็เว้าอยู่นั่นล่ะหนูคิดถึงแม่นะหญิงเอ้ยฉันใจสิขาดแต่เฮ็ดจังใดใดกะหน้าที่และความรับผิดชอบของแต่ละคนมันก็มีเนาะเฮาก็ต้องฮึบไว้ฮึบไว้อดทนอดกลั้นแต่ก็อดกลั้นบ่ได้ดอกหญิงขึ้นมาทั้งโลกก็นั่งไห้งางๆคือเก่าพอแต่ขึ้นมาทั้งรถได้เนาะฉันก็ยิ่งปล่อยโฮเลยก่อนแก้วก่อนคำก็บอกว่าเอาอยากไห้ก็ไห้ออกมาไห้มันออกมาคักๆโลดแต่ก็อย่าโทรกลับไปหาลูกเด้อจนกว่าเจ้าของสิเซาไห้นางว่าจั่งซี้ล่ะ